สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ตัวเองต้องทำแทนลูก
เหรอ ยันแรงๆเลย
ตัวเองต้องรับแทนลูก
ชอบกินอะไรมากที่สุดคะชอบกินอะไรมากที่สุด
แฟนออกมานั่งนี่นะ วิจับ
ยังบอกบอกกิน
เขาจำคำหนึ่งตัวเอง มะม่วงไม่ใช่มะม่วงส้ม
ยังบอกว่ากินยาเมื่อก่อนเนี่ย
มันผสม
อ๋อมะม่วงหวานเนี่ย
เมื่อวานกินอยู่ที่น้ำคือบอก
ทางนี้ระบายกับพ่อเหมือนกันครับบอก อ๋อคำหนึ่งละ ฮัลโหลข่าวใสมากค่ะรอกินได้เลยคอลลาเจนครับกินทุกวัน
แซ่บปะครับ
เหมือน ทำไมถึงกินทุกวันเหรอเพราะขายทุกวันครับต่อไปเนี่ย เราได้กินทุกวันเพราะว่าเราต้อง
ฝากโรงพยาบาลศรีนแพทย์
ให้เห็นผลให้กับทุกคนให้เห็นผลว่าเราขาวใสขึ้นจริง
ใช่ใสขึ้นมาก
รอยดำรอยแดงก็ลดลงจริงนะตามที่ทุกคนถ้าทุกคน เห็นว่าโลไลท์ทุกวันจะเห็นว่ามันจะมีรอยดำบางครั้งที่แถหนวดนะ ก็หาย มันหายเร็ว
ม่วงผสม
ก็หายเด้อแต่ลิ้นปิ่งที่เนากันเด้
เออเฮ้ยเนี่ยเอามาเลยพรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว
ตอนพี่มินี่ไปดิ ตอนเย็นไปกินหมูกระทะบอก
เออไปบ่พี่มินี่ติ
วันนี้ไปกินหมูกระทะปะอยู่สนาม
พี่มินี่
อ๋อ
บอล
อกหัก
โอ้ยแล้วเจอ
ไป ตามพี่ยุ้ยเดี๋ยวสิเลี้ยงหมูกระทะ
พี่อยู่ขอนแก่นพุ่น
1,000 กดมา1,000เดี๋ยวสิเลี้ยงหมูกระทะ
เสียให้มันเนาะ
1,000เด้
ที่วันนี้ไปกินหมูกระทะปะตอนเย็น
มินี่กับที่ปลอบใจเพราะเราเสียกับเสียเลยเด้
แรกๆแพ้ท้องมากไหมตอนนี้ก็ยังแพ้อยู่หนักหนาสาหัสสากัน คุณแม่สวยหรือยัง
ทีมแพทย์นวมินทร์ใช่ไหมครับวิทยาใช่ไหม
สินแพทย์และหมิ่นท้า
ไม่ใช่ครูบอลเหรอ
มันก็อยู่น้ำกันนั่นแหละ <laughs> อยู่ข้างกันเบิด
โรงพยาบาลสินแพทย์ วันนั้นก็เขาอยากไปสวีทไปนอนวันละ20,000เลย
บักม่วงผสม
โรงแรม
ประกันใจเนาะ
อันนี้สมหน่อย
กูได้เสียเพิ่ม 2,600
อ้าวเหรอ
เออไหนเขาส่งเช็คมายัง
กูไปนอนห้องใหญ่ห้อง
เขายังไม่ส่งมันเหรอ
ใหม่
ฮะที่เราได้คืนน่ะ
เขาว่าสิโอนเขาบัญชีเมื่อใดบู
ได้ผู้ชายค่ะ ได้ผู้ชาย ชายได้ผู้ชาย
สถานีต่อไปหาเงินค่าห้องคลอด หาเงินค่าอุปกรณ์หลาน ค่าคอก ค่าผ้าอ้อม ค่าขวดนม ค่าอุปกรณ์ต่างๆบันเทิงเครื่องปั๊มนมเครื่องแช่นมฮ่า
เครื่องปั๊มนม
เดี๋ยวเขาก็ส่งมาหมดมาบอกวันนี้
เครื่องปั๊มนมเครื่องแช่นม
ของมันเยอะมันไม่มีที่เก็บนะทุกคน เป็นคนที่มี
เป็นคนมีค่า
ค่าบักค่ะ พอแล้ว บอกคำเดียวก็คือพอไง
นี่เด้หนูเห็นเพจตั้งแต่14 สัปดาห์
ตัวนิบครับ จะเห็นเพศประมาณอีกเดือนหนึ่ง เห็นอวัยวะ
ฝันเห็นเด็กน้อยแล้วกู
ฝันเห็นอะไร
ฝันเห็นลูกแล้ว
มันว่าจังไหน
เห็นเด็กน้อยผู้ชายฝันว่าต้องป้อนเขา
หน้าตายังไง
ป้อนยากยาก
หน้าตายังไง
น้ำคูบออกกันกินเขายุวสัน วันนี้เล่นแป้งอีกไหมคะพักก่อนเนาะวันนี้ให้คุณแม่นอนสักคืนหนึ่ง
มันก็แก้แห้งดีเด้
ไม่ไหวแล้วค่ะพี่ๆ ทำสีผมอะไรมันเป็นแบบคือเราเคยฟอกไงพี่ๆเคยฟอกกัด บัดที่นี่เขาก็ลงน้ำตาลเข้มซับไปซับไปมันก็ออกน้ำตาลอ่อน
เล่นหนังด้วยกันสักเรื่อง
นักหยาไปสิจ้างไปเล่น คันพ่อเล่นเองอะ <laughs> คันพ่อเฮ็ดเอง
องค์หญิงลาล่าฟื้นยัง ไม่รู้เลย
โอ้พี่มินนี่เมื่อคืนนี่ปวดประสาทมาก6 โมงเช้าอ่ะพักกันแยกย้ายอ่ะ
กูนั่งหาว่าซั่น
โอ
อยากนอน้
หมอนัดไปซาวกลัวไม่เห็นเพศ4 เดือนแล้วหนูตรวจนีฟค่ะพี่
ตอนนี้แผลตอนนี้เห็นรู้เลยผม
ก่อนท้องฝันว่าอะไรฝันเห็นพระธุดงค์ น่าจะใช่แน่ๆแหละเนาะ กูว่าที่กูฝันละแม่นแล้ว
แม่
แต่กู บ่คิดว่าสิเป็นผู้ชายเลยกูยืนยัดมาก
ฝันเห็นเด็ก เด็กผู้ชาย หน้าเหมือนผม
พี่มิ้นบอกว่า เฟอร์ล่ากับพีสต้าเหยียบท้องน้ำตาลยกขาเดียว
สิพวกผู้ชายสิ
กูก็เลยว่าผู้ซ้ายจะได้กับผู้ซ้าย
หมอนั่นอีกเดือนหน้าฝันเห็น พระเด็กผู้ชาย
เมื่อคืนเกิดหยังขืนเบิ่งคลิปบ่ล่ะ ให้หนูลงคลิป EP 2บ่
ตาตู้เท้าหรือเปล่าตาตู้
เอาคาซีดไหมคะน้องย่าแลกกับไฟเบอร์2
นอนดึก
กล่องอ้าวเอาแล้วเนาะ
เอาแล้วเนาะ เอา
ผู้ใดสิเอาหยังมาแลกอีกวะ
<laughs>